ซึ่งตอนนี้เนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติเองก็แต่งองค์ทรงเครื่อง
แต่งตัวรอแล้วเหรอคะ
แต่งตัวรอแล้วค่ะ
แต่งตัวรอรับประยุทธ์
นี่ค่ะ
นี่
รวมไทยสร้างชาติแต่งตัวรับประยุทธ์มีใครอยู่ในภาพนี้บ้างนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ว่ากันว่ามีแนวโน้มสูงมากที่จะย้ายมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
แล้วคนนี้ที่บอกว่าจะตามไป
อ๋อคุณสุชาติชมกลิ่น
คุณสุชาติเออ
อ๋อคุณไพศาลพูดมงคลบอกว่ามีตัวย่ออะไรบ้างนะคะ
ชอช้างกับฮอนกฮูก
ชอช้างกับฮอนกฮูกเออเราก็ไม่ทราบนะว่า
ใช่ไหม เออ
ชอช้างหมายถึงใครฮอนกฮูกหมายถึงใครแต่ถ้าพูดถึงคนที่อยู่ข้างตัวลุงตู่แล้วก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนมาโดยตลอดว่าลุงตู่ไปไหนผมไปด้วย
อา
หนึ่งในนั้นมีท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะ
ค่ะ
แล้วบังเอิญท่านชื่อเล่นว่าชื่อเฮงพอดีนะ
เออ <chuckles> ค่ะ
ฮอนกฮูกพอดีนะ เราก็ไม่ทราบว่า ยังไงกันแน่นะคะลุงตู่จะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติไหมถ้าลุงตู่ไปคุณสุชาติชมกลิ่นจะไปด้วยไหม
อืม
หรืออีกคนหนึ่งที่นึกชื่อออกคือรัฐมนตรีชัยวุฒิอ่ะ
อาดี
คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์คุณชัยวุฒิเคยพูดนะสามปอไปไหนผมไปด้วยไปฟังชัดๆจากปากเจ้าตัวค่ะ
อี เอส
ลุงตู่อยู่ไหนอยู่นั่นไหมหรือว่า
ผมอยู่กับสามปอ
แล้วถ้าสามไม่แล้วถ้าเขาแยกกันอ่ะ
ก็ยังไม่ถึงเวลา
อ๋อ
คือไม่รู้ว่าเขาจะแยกกัน
ไม่เผื่อเผื่อไว้ก่อนไง เป็นการคาดการณ์ไง
คุณชัยวุฒิ ไอ้ตอบ
เข้าใจตอบนะ
ตอบไม่ตรงคำถามนักข่าวถามว่าลุงตู่อยู่ไหนอยู่ด้วยไหม
เออ ผมไปกับสามปอ <chuckles>
ผมอยู่กับสามปออ่ะ อ่ะแล้วถ้าสามปอเขาแยกกันล่ะคะท่านรัฐมนตรีคะรบกวนท่านตอบให้ตรงคำถามนิดหนึ่งนะคะอ่ะมีใครอีกมีคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
ค่ะ อา
วันก่อนมีภาพไงว่าก่อนการประชุมครม.คุณพีรพันธ์เนี่ยเดินคู่มากับพลเอกประยุทธ์เลยซึ่งปกติเราไม่ค่อยจะเห็นคุณพีรพันธ์เนี่ยเดินคู่มากับพลเอกประยุทธ์เห็นไหมคะ
อืม ใช่เนี่ยค่ะ เห็นไหม
มีพลเอกประยุทธ์แล้วก็มีคุณพีรพันธ์ นี่นี่นี่แล้วข้างๆคือคุณอนุชา คุณอนุชาบูรพชัยศรีอ๋อโฆษกแล้วก็เป็นคุณธนกรวังบุญคงชนะซึ่งปกติเนี่ยเราเห็นคุณอนุชาบ่อยเป็นโฆษกไง
อืม ค่ะ
เราเห็นคุณธนกรตั้งแต่เป็นโฆษกและปัจจุบันอยู่พลังประชารัฐเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อก็ยังอยู่กับนายกรัฐมนตรีคอยทำงานให้แต่ว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยมีภาพของคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคออกมาแล้วคุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติไง
อา อา
ก็เลยแบบยังไง
เอ๊ะ ยังไง
ยังไง คุยอะไรกันหรือเปล่าซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยคุณพีรพันธ์ก็ออกมาบอกว่าอ๋อไม่ใช่คือวันนั้นไปพบท่านนายกเพราะว่าไปในนามที่ปรึกษา
จะ อ๋อ
แล้วก็เป็นประธานแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคือพา
อืม
ชาวบ้านที่เขาโดนเครนตรง ถนนพระรามสองอะ
ค่ะ
ที่พังถล่มลงมาตกลงมาใส่รถนะคะแล้วคุณพีรพันธ์เนี่ยก็คือทำหน้าที่ในการเยียวยาช่วยเหลือท่านนายกก็ฝากให้คุณพีรพันธ์เนี่ยช่วยเร่งเรื่องของเงินเยียวยาแล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยการเยียวยาก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็เลยพาผู้เสียหายเนี่ยมาพบกับพลเอกประยุทธ์นะคะแต่คนเนี่ยไม่ได้โฟกัสเลยว่าผู้เสียหายได้รับการเยียวยาแล้ว
ที่ตกลงมา อืม อืม ค่ะ
<laughs> ไปโฟกัสที่คุณพีรพันธ์ว่าเอ๊ะทำไมร้อยวันพันปีไม่เคยมีข่าวว่าคุณพีรพันธ์เดินตามพลเอกประยุทธ์
แล้วจะมีดีลอะไรกันหรือเปล่า
ก็ใช่ไง
ทำไมอยู่ดีถึงมาด้วยกันได้
แล้วมันเกิดขึ้น วันอังคารป๊อปปี้การประชุมครม.
เออเป็นวันที่แบบมีนักข่าวมากันเยอะด้วยนะ
การประชุมครม.มีวันอังคารแล้วลุงป้อมอ่ะเมื่อกี้ที่เราให้ฟังเสียงอ่ะลุงป้อมเนี่ยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวันจันทร์
ค่ะ เออ
มันพอดีไหมอ่ะลุงป้อมบอกไปไหนก็ไป
เออ
<laughs> ผมไม่ได้ว่าอะไร
<chuckles>
พออีกวันหนึ่งแบบ เดอะเดอะเดอะพีรพันธ์อาจารย์พีรพันธ์สารีรัฐวิภาคก็เดินประกบคู่มากับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่คุณพีรพันธ์ก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่ายังไม่เคยคุยอนาคตทางการเมืองกับพลเอกประยุทธ์นะ
เออ <chuckles> ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าหลังเอเปกน่าจะมีอะไรออกมาให้ได้เห็นกันอีกเยอะเพราะว่าลุงตู่ก็ได้พูดไว้แล้วว่าเดี๋ยวหลังเอเปกค่อยว่ากัน
จริงหรอ อืม
หลายคนช่วงนี้ก็อุบไว้ก่อน อุบไว้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนละกันเคลียร์งานให้มันเรียบร้อยก่อน
แล้ว แล้วไปไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ
พอจะรู้หรือเปล่า <laughs> พอจะรู้หรือเปล่าว่า
<laughs>
วี ไอ พี จะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคในวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนจริงไหมคุณพีรพันธ์พูดคำหนึ่งนะว่า ยังไม่ได้คุยอนาคตทางการเมืองกับพลเอกประยุทธ์นะแต่พลเอกประยุทธ์อยู่กับที่ไหนก็ดีกับที่นั่นแหละ
ค่ะ อ๋อ
คือคนดีอ่ะคนดีอยู่กับที่ไหนก็ดีแน่นอน
เออ ใช่ค่ะ
ส่วนข้างๆคือคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์อันนี้เป็นเลขาธิการพรรคคนปัจจุบันของรวมไทยสร้างชาติแต่มีข่าวว่าถ้าคุณสุชาติชมกลิ่น
อา
มาอยู่กับนายกที่รวมไทยสร้างชาติคุณเอกนัฏอาจจะหลีกทางให้
ค่ะ
ให้คุณสุชาติมาเป็นเลขา
อ๋อ อา
คุณเอกนัฏก็อาจจะไปทำงานอย่างอื่นแล้วล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะคะเมื่อวันวันพุธที่ผ่านมานะคะคุณเอกนัฏบอกว่าเรื่องทางการเมืองเป็นเรื่องของอนาคต แล้วก็ยังไม่เคยคุยกับลุงตู่นะว่าลุงตู่จะมารวมไทยสร้างชาติจริงไหมแต่ถ้าเกิดว่ามารวมไทยสร้างชาติก็ไม่ปิดอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็พร้อมที่จะต้อนรับทุกคนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าจะมาทำงานเพื่อบ้านเมืองด้วยกันนะคะคุณเอกนัฏก็พูดชัดเจนอนาคตเป็นเรื่องของอนาคตส่วนคุณหมอระวีมาชมาดลค่ะคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ออกมาแล้วพูดสวนทางกับทุกคนนะคะคนอื่นๆเนี่ยอาจจะเอนมาทางฝั่งนี้ก็คือลุงตู่มารวมไทยสร้างชาติก็ไม่มีปัญหาถูกไหมแต่คุณหมอระวีเนี่ยบอกว่าสามปอแยกกันไม่ได้นะสามปอแยกกันปุ๊บพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์แน่นอน
ค่ะ โอ้โฮ
เฮ้ยคุณหมอระวีพูดแบบนี้ก็ ก็น่าฟังไงคือคุณหมอระวีมองว่าความสัมพันธ์ของสามปอเนี่ยเหนียวแน่นมากแล้วพลังประชารัฐทุกวันนี้อยู่ได้เพราะพลเอกประยุทธ์
อา อืม
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่พลังประชารัฐเหลือแค่ลุงป้อมนะคะสามปอแตกออกจากกันอาจจะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยซอนเซาะเข้ามาแล้วก็ ตีฝ่าวงล้อมสุดท้ายแลนสไลด์เกิดขึ้นได้คนดูไบอาจจะได้กลับบ้าน
อ่า
ก็ได้
เพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มแซวกันไงคะว่าอยากกลับมาดูหลานหรือเปล่า หลานคนที่เจ็ด
อ๋อ
เอ อ
คือทำไมอ่ะคือถ้าอยากเลี้ยงหลานจะให้กลับบ้านเหรอ
ต้องรีบกลับมา ต้องหาทุกวิถีทางกลับมาให้ได้ แต่ทีนี้อย่างที่คุณอุบลรัตน์ได้บอกไปว่า คือตอนนี้พลเอกประยุทธ์เป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวอ่ะ
อื
เป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของสสของใครหลายๆคนที่ว่าลุงตู่ไปไหนขอไปด้วย
ม
เพราะว่าในเรื่องของผลงาน หรือว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของผลงานต่างๆที่ออกมาเป็นรูปธรรม
ค่ะ
อืม
ก็เลยน่าจับตาว่าลุงตู่จะเอายังไงแล้วถ้าลุงตู่ไปรวมไทยสร้างชาติจริงๆท่านผู้ชมมาดูข้อมูลชุดนี้นะคะเราประมวลมาให้ดูนี่เป็นขุนพลทางการเมืองที่อาจจะหนีตามลุงตู่ถ้าลุงตู่ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ
เริ่มที่พลังประชารัฐ
อ่ะเราเริ่มที่พลังประชารัฐกันก่อนเพราะว่าปัจจุบันลุงตู่เป็นบัญชีนายกของพลังประชารัฐ
อ่า
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเราเคยเอาให้ดูไปแล้วเนอะว่าเป็นพรรคการเมืองที่เขาก็จะมีกลุ่มไงมีสสกลุ่มนู้นมีสสกลุ่มนี้นะคะตอนนี้เนี่ยเท่าที่สแกนแบบเร็วๆเนี่ยสสที่น่าจะไปด้วยเนี่ยหนึ่งสสกทม
เออ ค่ะ
สสกทมเนี่ยก็อย่างเช่นคุณการกนิษฐ์คุณชาญวิทย์คุณสิริพงษ์อันนี้เป็นต้น หรือ สิบสี่สสภาคใต้สิบสี่สสภาคใต้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขามีความเชื่อว่าในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่ พรรคพลังประชารัฐได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยส่วนหนึ่งคือ
อืม
ต้องยอมรับว่ามันมาจากกระแสพลเอกประยุทธ์ไง
ค่ะ
ภาคใต้เนี่ยเจ้าของพื้นที่เดิมเราก็รู้อยู่แล้วว่าคือพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ถูกไหมไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งกี่ครั้งพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ที่นั่งเยอะมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าในการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังได้ที่นั่งเป็นอันดับหนึ่งนะแต่พลังประชารัฐคือเบียดคู่ขึ้นมาเลย
อ่า ใช่
ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากที่พรรคการเมืองที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่อยู่ๆมาแย่งเจ้าของพื้นที่เดิมซึ่งเหนียวแน่นมากสิบสี่สสภาคใต้เขาก็เลยคิดว่าพลังของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีผลมากเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์ไปไหนเราไปด้วยแต่ก็ต้องรอดูว่าสิบสี่สสภาคใต้ถ้าจะไปไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเขาก็มีบ้านใหญ่ของเขาอยู่แล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะถัดมาคือกลุ่มสามมิตร
ค่ะ อืม ค่ะ
กลุ่มสามมิตรเนี่ยเป็นตัวละครสำคัญภายในพรรคพลังประชารัฐนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมีรายละเอียดมาให้ดูว่ากลุ่มสามมิตรสำคัญยังไงกับพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าในช่วงนี้ก็คือกลุ่มสามมิตรอย่างที่ทราบมีคุณสมศักดิ์นะคะมีคุณสุริยะมีคุณอนุชานาคาสายนะคะซึ่ง
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยจริงๆอยู่ในขั้วพลเอกประยุทธ์นะ
อืม
ก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าลุงตู่ไปเราไปด้วยมีใครอีกกลุ่มเสียเฮงคุณสุชาติชมกลิ่นพูดแล้ว
ค่ะ
ลุงตู่ไปไหนผมไปด้วยบ้านใหญ่ฉะเชิงเทราคุณชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์ก็มีข่าวว่าถ้าลุงตู่ไปบ้านใหญ่ฉะเชิงเทราจะไปด้วย
อืม
กลุ่มเพชรบูรณ์บ้านใหญ่มะขามหวานนะคะคุณสันติพร้อมพัฒน์ไง
อ่า
รัฐมนตรีช่วยคมนาคมถ้าท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกนะจำได้ไหมคะตอนที่ ร้อยเอกธรรมนัสยังอยู่ภายในพรรคพลังประชารัฐแล้วมีข่าวว่ามันมีกลุ่มก๊วนสี่รัฐมนตรีช่วยเขย่าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีการปรับร้อยเอกธรรมนัสมีคนมีการปรับคุณนฤมลเนี่ยออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยแล้วก็มีการตั้งคุณสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐคนใหม่ซึ่งตำแหน่งเดิมคือตำแหน่งของร้อยเอกธรรมนัสแล้วคุณสันติเนี่ยมีบทบาทมากในการตอบโต้ร้อยเอกธรรมนัสหลายคนเขาก็เลยมองว่าคุณสันตินะคะน่าจะเป็นคนที่อยู่ในขั้วของพลเอกประยุทธ์และถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่กับพลังประชารัฐแน่นอนคุณสันติก็ต้องไปด้วยเพราะ
ค่ะ
ใต้ร่มเงาของพลังประชารัฐที่ไม่มีลุงตู่แล้วเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสอาจจะกลับมาก็ได้
อืม
เราก็ไม่รู้
ใช่
อันนี้คือพลังประชารัฐนะคะ
ส่วนประชาธิปัตย์ก็จะเป็นกลุ่มของตระกูลม่วงสิรินะคะก็จะมีนี่แหละค่ะ
อืม
คุณสาธรม่วงสิริ คุณสากลม่วงสิริ แล้วก็พันตำรวจเอกสามารถม่วงสิริของฝั่งธน
โหอันนี้ตระกูลใหญ่มาก
ตระกูลใหญ่ของม่วงสิริเลยนะคะ และอีกคนหนึ่งที่คือนี่ค่ะ อาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรี
อื
อันนี้รอลุ้นกันอยู่ว่าสรุปแล้วจะยังไง
ม อาจารย์ไตรรงค์เนี่ยเป็นกุนซือคนสำคัญเลยนะคะแล้วก็
อืม
ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปเนาะแต่ก็มีข่าวว่าอาจารย์ไตรรงค์อาจจะไปรวมไทยสร้างชาติก็ได้เพราะอาจารย์เคยเหมือนเขียนชมรวมไทยสร้างชาติเอาไว้ใน Facebook
ค่ะ แต่ว่ามีการแต่งตั้งล่าสุดนี้เดี๋ยวมีให้ดูด้วย
อ๋อ
เออ ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือรวมไทยสร้างชาติที่คุณอุบลรัตน์ได้บอกไปใช่ไหมคะว่ามีบ้านใหญ่อยู่
ค่ะ
บ้านใหญ่ภาคใต้
อืม
สุราษฎร์ธานี ชุมพร พัทลุง ระนอง แล้วก็ภูเก็ต
ใช
อันนี้ขอ่งรวมไทยสร้างชาติเป็นกลุ่มบ้านใหญ่นะคะ
ค่ะคือมีมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า
อืม
สิบสี่สสภาคใต้จะไปกับรวมไทยสร้างชาติก็ต้องเลือกนะว่าจะส่งใครลงสมัครรับเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
บ้านใหญ่ในพื้นที่กลุ่มการเมืองท้องถิ่น
อืม
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีที่กำลังรอลุ้นอยู่ว่าจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติหรือไม่เรายังไม่แน่ใจนะคะแต่มีความเป็นไปได้สูงมากเอาเป็น
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์
โอ้โห อีกนิดเดียวไว้เผื่อ
น่าจะไปรวมไทยสร้างชาติแต่ที่ประกาศชัดเจนแล้วว่าจะไปรวมไทยสร้างชาติก็คือสสปุ้ยค่ะ
รออย่างเป็นทางการ <chuckles> อา
คุณพิมพัทรา
ค่ะ
ที่เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะก็ ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่อีกหนึ่งเส้นเลือด ของภาคใต้เลยนะ
อืม
สสปุ้ยนี่เป็นสสนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็มีความใกล้ชิดกับคนในพื้นที่ถ้าเกิดว่าใครได้ตามข่าวการเมืองเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงโควิดนะหรือว่าเวลาที่แบบมีน้ำท่วมสสปุ้ยเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบคือลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้าน
ค่ะ แอกชันตลอดอืม
เออ คือสสเขตเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่า ไม่ว่าเขาจะอยู่พรรคไหนก็ตามประชาชนพร้อมเลือกไงคือต่อให้สสปุ้ยไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแต่ว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนอะไรก็ท่านสสท่านสสคือรู้อยู่แล้วว่าไปหาคนเนี้ยเขาแก้ปัญหาให้เราได้ก็มีความเป็นไปได้สูงว่า
ค่ะ
สสปุ้ยก็จะได้เก้าอี้สสในการเลือกตั้งสมัยหน้า
อืม
แล้วสสปุ้ยก็บอกเลยว่าจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติไง
ค่ะ
จะไปอยู่กับอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรี
อ๋อ ที่บอกว่ารอลุ้นเมื่อกี้ก็คืออาจารย์ไตรรงค์อาจจะมารวมไทยสร้างชาติอืม
ใช่แล้วถ้าอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีไปอยู่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยโห รวมไทยสร้างชาตินี้จะได้แบบคนที่เป็นระดับคีย์แมนทางการเมืองนะ
ได้มือเศรษฐกิจไปด้วยนะ
และที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเนี่ยเท่ากับว่ามีคนของรวมไทยสร้างชาติหนึ่งคนและว่าที่อีกหนึ่งคนที่จะเข้าไป
ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะมีคำสั่งแต่งตั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีค่ะ
นี่เลยค่ะ คือการแต่งตั้งนายไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ลงชื่อโดยนี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อเก้า
ใช่
พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
มีผลแล้วแล้วไม่ได้เป็นตำแหน่งลอยๆนะคะท่านผู้ชมดูนะคะแต่งตั้งนายไตรรงค์สุวรรณคีรีดูตรงนี้นะคะเพื่อให้ทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาและเสนอความเห็นข้อเสนอแนะต่างๆต่อนายก
อืม
ในส่วนราชการสนับสนุนการดำเนินงานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีบรรทัดนี้สำคัญนะคะท่านผู้ชมต้องดูคือบางทีการแต่งตั้งที่ปรึกษาเนี่ยคนเขามักจะมักบอกว่าตำแหน่งลอยๆหรือเปล่าแต่เราเอาให้ดูเอากฎหมายให้ดูเอาคำสั่งให้ดูเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยตาของท่านเองว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งลอยๆนะ
ค่ะ อา ค่ะ